อาตมาก็จะพูดเรื่องสมาธิ ปฏิบัติ สมาธิ รวมใจความใหญ่ๆมีอยู่สองอย่าง สมาธิเรียกว่าสมถกรรมฐาน สมถกรรมฐาน คือทำจิตให้นิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว สงบนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวเรียกว่าสมถะสมาธิกรรมฐาน สมาธิที่เป็นวิปัสสนากรรมฐาน อันนี้เรียกว่าวิปัสสนาหรือทำจิตให้อยู่ในไตรลักษณ์ เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานขาดไม่ได้ คือสติ ถ้าปฏิบัติกรรมฐานนั่งสมาธิขาดสติไม่ได้ สติอยู่ตรงไหน หัวข้อย่อๆสติอยู่ที่กาย สติอยู่ที่จิต สติอยู่ที่เวทนาความสุขความทุกข์ สติอยู่ที่อารมณ์ที่เกิดกับจิตเรียกว่าธรรมารมณ์ สติคืออะไร สติคือผู้รู้ ผู้รู้คืออะไร ผู้รู้คือพุทธะ พุทธะคือผู้รู้ รู้อะไรรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเรียกว่าผู้รู้ ต้องมีสติ อันดับต้น สติต้องเป็นหลัก สติอยู่ที่กาย ให้เห็นกายเป็นสักว่ากาย ให้รู้ที่กาย กายมีลมหายใจเข้าออก กายก็เป็นสักว่ากาย เป็นธาตุสี่รวมกันเข้าเรียกว่ากาย มีธาตุดิน มีธาตุน้ำ มีธาตุลม มีธาตุไฟ รวมกันสี่อย่างเรียกว่ากาย ขาดธาตุใดธาตุหนึ่ง ร่างกายก็เสื่อมสลาย แตกสลายหรืออยู่ไม่ได้ ให้เห็นกายเป็นสักว่ากาย มิใช่เรา มิใช่เขา มิใช่สัตว์ มิใช่บุคคล เป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติเท่านั้น ร่างกายของเราทุกคนที่เราเรียกว่าของเรา มันไม่ใช่ของเราที่แท้จริง มันเป็นสังขาร มันเป็นกฎของไตรลักษณ์เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทุกคน เราทุกคน อายุของเราทุกคน ก็อายุขัยของคนก็ประมาณร้อยปีโดยประมาณ มันก็จะมีการ เสื่อมสลายแตกสลายไป นี่คือกาย ให้เห็นกายเป็นสักว่ากายมิใช่เรามิใช่เขา เมื่อร่างกายของเราแตกดับไป ถูกไฟเผา หรือ ถูกไฟแรงสูงเผา ก็เหลือขี้เถ้าเหลือกระดูกนิดหน่อย เหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืนที่เราเผาแล้วมันจะหายไป ร่างกายของเรามีโครงกระดูกเป็นที่ตั้ง เมื่อถูกไฟเผาก็เสื่อมสลายผุพังไป มันเป็นมวลสารก่อกลุ่มกันอยู่เฉยๆเรียกว่าเป็นกลุ่มมวลสารกลุ่มควันมวลสารเกาะกลุ่มกันอยู่ เขาพร้อมที่จะแตกสลายไป ให้เราเห็นนะมันชัดขึ้น นี่คือกาย อันที่สอง กายก็ประกอบด้วยจิต จิตของเรา จิตเป็นนามธรรม ที่เราเรียกว่าจิต จิตไม่มีตัวตน เป็นนามธรรมแต่เป็นสิ่งที่มีอยู่ จิตตรงนี้ มันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ของเขา ไม่มีรูปมีร่างมีตัวมีตน เป็นอาการชนิดหนึ่ง ที่อยู่กับกาย จิต มันจะมีความดีใจมีความเสียใจพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้น เกิดขึ้นเนื่องจากว่าสิ่งที่มากระทบ ทางตาเห็นรูป ทางหูได้ยินเสียง เมื่อเห็นรูปแล้วก็มีพอใจและไม่พอใจ เมื่อได้ยินเสียงและมีความพอใจและความไม่พอใจเกิดความโกรธความโลภ อยากได้ในสิ่งที่น่าพอใจ ได้ยินเสียง เห็นรูป ในสิ่งที่ ไม่น่าพอใจ เรียกว่า อารมณ์ที่เกิดขึ้นไม่พอใจเกิดความโกรธ อันนี้เรียกว่าอาการที่เกิดกับจิต จิตมีอำนาจมีอิทธิพล จะให้เราทำอะไร จิตเป็นคนสั่งกายให้ทำจิตเป็นคนสั่งวาจาให้พูด การพูดไปในสิ่งที่ไม่ดี ก็จะมีโทษกลับมา ให้โทษแก่คนอื่นแล้วก็กลับมาสะท้อนมาหาตัวเรา คำพูดกายการกระทำ ก็เช่นเดียวกัน ทำในสิ่งที่ไม่ดีเป็นทำให้คนอื่นได้รับโทษ คนอื่นเดือดร้อน ก็จะสะท้อนกลับมาให้ตัวเราเดือดร้อนด้วย ฉะนั้นอาการที่เกิดกับจิตเรียกว่าธรรมารมณ์อารมณ์ที่เกิดกับจิต นะ ฉะนั้นเราต้องมีสติผู้รู้ควบคุมอารมณ์ที่เกิดกับจิต กายจิต เวทนาความสุขความทุกข์ต่างๆทุกขเวทนา ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้ดังใจมันเป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์เพราะว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง มันเป็นกฎของธรรมชาติ มันไม่อยู่ในอำนาจของเรา ร่างกายของเราไม่อยากให้ป่วยเขาก็ป่วย ร่างกายของเราไม่อยากให้เขาเจ็บไข้เขาก็เจ็บไข้ รักษาหาย ยังไงก็ตามแต่ เขาก็เปลี่ยนแปลงไปตามกฎของธรรมชาติมันเป็นกฎของธรรมชาติเกิดขึ้นแล้วมันก็ตั้งอยู่ผลสุดท้ายมันก็ดับไปให้เรามีสติรู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ การที่มีสติอยู่ที่กาย <coughs> มีสติผู้รู้อยู่ที่จิต มีสติอยู่ที่ ความสุขความทุกข์เรียกว่าเวทนาทุกขเวทนาสุขเวทนา มีสติอยู่ที่อารมณ์ที่เกิดกับจิต ที่เป็นอกุศลบ้างเป็นบาปบ้างเป็นบุญบ้างคิดดีบ้างคิดร้ายบ้าง สติดู ให้เห็นว่าสิ่งเราทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ มันเป็นของไม่เที่ยง มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันก็เสื่อมสลายไป ถ้าเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ มันเป็นตัวตนของเราที่แท้จริง มันก็จะมีแต่ทุกข์เท่านั้นที่จะเกิดขึ้นมาแทนที่ หากว่าเราเห็นว่าสิ่งกายก็เป็นสักว่ากาย มันไม่ใช่ของเราที่แท้จริง จิตก็เป็นอาการที่เกิดขึ้น ธรรมดา ปรุงแต่งไปธรรมดารับรู้อารมณ์ ที่เกิดขึ้นจากการสัมผัสทางตาทางหูทางจมูก ได้กลิ่น ลิ้นได้รสพอใจไม่พอใจการสัมผัสทางกาย เย็นอ่อนเย็นร้อนอ่อนแข็งไหวตึงต่างๆทำให้พอใจและทำให้ไม่พอใจทั้งหลายเหล่านี้ มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น จากความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราของเรา เมื่อเราพิจารณาเห็นสิ่งเหล่านี้ให้มันชัดขึ้นชัดขึ้น ว่ามันไม่ใช่ของเราที่แท้จริง ถึงยังไงก็ตามแต่ ถึงอยู่ได้เขาก็ประมาณสักร้อยปีโดยประมาณ เขาจะเสื่อมสลายไปในที่สุด ให้เราเห็นสัจธรรมตรงนี้เกิดขึ้นให้ได้ ถ้าหากว่าเราไปหวงแหนไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ มันก็จะมีแต่ความทุกข์ ทุกข์เท่านั้นที่จะเกิดขึ้นจากความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราของเรา เมื่อเราพิจารณาจนเห็นว่ามันไม่ใช่ของเราที่แท้จริง ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนของเรา มันเป็นความหลง มันเป็นความหลง ว่าตัวตนที่แท้จริง ทั้งๆที่สิ่งเหล่านี้มันเป็นอยู่ตามธรรมชาติ ร่างกายของเราธาตุดินก็มาจากอาหารที่เราทานเข้าไปทุกวัน ธาตุน้ำก็มาจากน้ำที่เราดื่มเข้าไปทุกวัน เข้าไปแทนช่องว่างเก่าของร่างกายแล้วก็กระเทือมเสื่อมถ่ายเทออกไป ลมหายใจของเราเข้าออก เข้าไปไม่ถึงห้านาทีไม่ออกมาเราก็อยู่ไม่ได้ ออกมาแล้วไม่เข้าไปไม่ถึงห้านาทีเราก็อยู่ไม่ได้ ฉะนั้นร่างกายของเรา มันอาศัยอยู่กับ ธรรมชาติ อาศัยอยู่กับธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ พวกเราเป็นทุกข์กัน เพราะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่มันเป็น อนิจจังเป็นของไม่เที่ยง เราอยากให้มันเที่ยงมันก็เลยเป็นทุกข์ ทุกข์เกิดขึ้น เพราะเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นยึดมั่นถือมั่น อารมณ์ที่เกิดกับจิต ที่มากระทบกับจิตมาจากสัมผัสทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ส่งเข้าไปสู่จิตเราก็เป็นทุกข์ เพราะว่าไม่ต้องการสิ่งที่มัน ที่เรียกว่าอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ แต่ที่ชอบใจเราก็ชอบชอบก็เป็นทุกข์ไม่ชอบก็เป็นทุกข์ ชอบเป็นทุกข์เพราะอยากให้สิ่งเหล่านั้นมันอยู่กับเราตลอดไปแต่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วมันตั้งอยู่มันก็เปลี่ยนแปลงมันก็แตกสลายไป สิ่งที่ชอบ เราก็อยากให้มันอยู่นานๆมันก็อยู่ได้ไม่นานเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไปแม้แต่ร่างกายของเรามันก็เปลี่ยนแปลงไปของมันอยู่ตลอดเวลา เมื่อพิจารณาให้มันเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นว่าตัวเราของเราที่แท้จริงเนี่ยมันไม่มี ก็จะทำให้จิตของเราเนี่ย ทำให้ความรู้สึกนึกคิดของเราว่าตัวเราของเรามันหายไป ตรงนั้นจึงจะเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่ความ หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น เพราะการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้านี้ เท่านั้นที่มันเป็นทุกข์ถ้ามันหลุดพ้นออกไปแล้วความทุกข์มันก็หายไป ทำไมต้องให้พิจารณากายเป็นสักว่ากายมิใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เวทนาความสุขความทุกข์ สุขกายสุขใจทุกข์กายทุกข์ใจ ก็เป็นสักว่าแต่เวทนาไม่ใช่เราไม่ใช่เขา อาการอารมณ์ที่เกิดกับจิต ก็เป็นสักว่าแต่อารมณ์เท่านั้น มีอกุศลเกิดขึ้นทางจิตใจ มีกุศลจิตใจคิดเป็นบุญจิตใจคิดเป็นบาปเกิดขึ้นทางจิตใจ มันก็เป็นสักว่าแต่อารมณ์เท่านั้น มันไม่ใช่เราไม่ใช่เขา ทำไมพระพุทธเจ้าท่านให้พิจารณาอย่างนี้ ก็เพื่อจะเห็นชัดว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่มีอยู่ ที่เป็นรูปคือร่างกาย เป็นนามคือจิตใจ เป็นนามคือความสุขความทุกข์ไม่มีตัวตนจิตใจไม่มีตัวตน สุขทุกข์ไม่มีตัวตน อารมณ์ที่เกิดกับจิต ไม่มีตัวตน จิตที่เป็นบุญเป็นกุศล จิตเป็นบาป ไม่มีตัวตนทุกสิ่งทุกอย่าง พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราที่แท้จริง ให้พิจารณาให้เห็นชัดขึ้นชัดขึ้น เมื่อเห็นชัดขึ้นแล้วว่าตัวเราตัวตนของเราที่แท้จริงเนี่ยมันมันไม่มี ก็จะทำให้ถึงวาระหนึ่งถ้าเราทำต่อเนื่องปฏิบัติต่อเนื่องไปเรื่อยๆจิตของเราก็จะหลุดพ้นออกไปจากความยึดมั่นถือมั่นมาตัวเราของเรา จิตหลุดพ้นตรงนี้พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าวิมุตติ วิมุตติคือจิตหลุดพ้นจากอุปาทานความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราของเรา ทำไมจึงจะต้องทำลายความรู้สึกว่าตัวเราของเราให้มันหมดไป เพราะว่าความทุกข์เกิดขึ้น เกิดขึ้นจากความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราของเรา ความทุกข์เกิดขึ้นมันความทุกข์มันอยู่กับตัวเราของเราเมื่อตัวเราของเรามันดับวูบลงไปด้วยการทำวิปัสสนากรรมฐาน ตัวเราของเราดับวูบไปความทุกข์มันก็ไปด้วยกัน ความโลภความโกรธความหลง มันอยู่กับตัวเราของเรา เขาด่าเราเขาชมเรา มันมีเราเป็นพื้นฐานว่าที่เกาะอยู่ของ ความโกรธความโลภความหลง พระพุทธเจ้าท่าน เคยถามให้ พราหมณ์คนหนึ่งถามปัญหา ปัญหาที่พราหมณ์คนนั้นถามก็ถามว่า จะให้มองโลกนี้อย่างไร ความทุกข์มัจจุราชหรือความตาย จึงจะตามไม่ทัน ความทุกข์จึงจะแลไอ้มัจจุราชจึงจะแลไม่เห็นหรือความตายจึงจะตามไม่ทัน พระพุทธเจ้าท่านตอบว่า โมคคัลลาช เธอจงมองหงเห็นโลกนี้เป็นของว่างเปล่าเสียเถิด มัจจุราชจึงจะแลไม่เห็นหรือความตายจึงจะตามไม่ทัน มนุษย์ของเรา ตัวตนของเราที่แท้จริง หรือโลกทั้งโลกของเรา มันเป็นมวลสารที่ก่อกลุ่มกันอยู่เฉยๆมันพร้อมที่จะเสื่อมสลาย มันพร้อมที่จะเกาะกลุ่มกันพร้อมที่จะแตกสลายไปในที่สุด มันเป็นธาตุรวมกันอยู่เฉยๆเท่านั้นเอง เราไปยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตน มันก็จะมีเกิดมีความตาย หรือความทุกข์ก็จะมา แต่ถ้าหากว่าโลกนี้เป็นของว่างเปล่า มนุษย์ของเราเป็นของว่างเปล่าไม่มีตัวตน เป็นสักว่าธาตุรวมกันเข้าตอนนั้นเรียกว่าธาตุสี่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟรวมกันเข้า มนุษย์ของเราขาดธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟไม่สมดุลกันก็อยู่ไม่ได้ โลกทั้งโลกก็เช่นเดียวกัน มันเป็นของว่างเปล่า มันไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง มันไม่เป็นตัวตน มันเป็นธาตุรวมกัน พร้อมที่จะแตกสลายไปอยู่ทุกเมื่อ ร่างกายของเราเมื่อหมดลมหายใจ มันก็อยู่ไม่ได้ มันก็เปื่อยเน่าผุพังไปในที่สุด ฉะนั้นเมื่อหากว่าพิจารณาเห็นชัดขึ้นชัดขึ้นว่าตัวเราของเรามันไม่มี มันว่างเปล่าจากตัวตน กายก็เป็นสักว่ากายไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา จิตก็เป็นสักว่าจิตไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เวทนา ก็เป็นสักว่าเวทนาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อารมณ์ที่เกิดกับจิตก็เป็นสักว่าแต่อารมณ์เท่านั้น ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา เมื่อเห็นชัดขึ้นจิตใจของเราก็จะหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น ว่าตัวเราของเรามันหายวูบไป เมื่อตัวเราของเรามันหายวูบไป สิ่งที่เกิดขึ้นมาแทนที่ก็คือ ความสุขเกิดจากจิตหลุดพ้น เรียกว่าวิมุตติสุข สุขเกิดจากจิตหลุดพ้น สุขตรงนี้เราเกิดมาในชีวิต ของการเป็นมนุษย์ ถ้าไม่ได้มาปฏิบัติอย่างนี้ เราจะไม่เคยเจอเราจะไม่เคยเห็น แต่ถ้าหากว่าเราพิจารณายังไม่ถึงวาระ จิตยังยึดมั่นถือมั่นตัวเราของเราอยู่ มันความสุขเกิดจาก วิมุตติสุขก็จะไม่มี ความสุขเกิดจากจิตหลุดพ้นก็จะไม่มี หลุดพ้นขนาดไหนไม่ยึดมั่นถือมั่นมาตัวเราของเรามันหลุดพ้นขนาดไหนมันละได้ขนาดไหน สมมติว่าจะมีคน เอาเราเข้าหลักประหารชีวิต ให้นั่งอยู่ มองดูเพชฌฆาตถือดาบที่จะตัดคอเรา ในขณะนั้นตัวเราของเราไม่สะทกสะท้าน มันปลงได้มันปล่อยวางได้ขนาดนั้น จิตใจก็ ยึดมั่นว่าตัวเราของเรามันหายมันไม่มีแล้ว ไม่มีความสะทกสะท้าน ขนาดนั้นจึงจะเกิดความสุขที่เรียกว่าจิตหลุดพ้นได้ ถ้ายังตกใจยังสะทกสะท้านตกใจอยู่ เราไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ ความทุกข์ก็จะยังมีอยู่ ฉะนั้นปฏิบัติไปเรื่อยๆจนจิตของเรามันหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราของเรามันหายไปจริงๆเท่านั้นจึงจึงจะได้ผล พอสมควรละ ก็แนวทางปฏิบัติเราจะอยู่ที่ไหนเราก็พิจารณาไปเรื่อยๆตามที่ ได้บรรยายมา ถ้าหากว่าพวกท่านทั้งหลาย พิจารณาอยู่บ่อยๆพิจารณาอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะอยู่ในอริยบท จะยืนก็ตาม จะเดินก็ตามจะนั่งก็ตาม จะนอนก็ตาม พิจารณาบ่อยๆสักวันใดวันหนึ่ง ใช้สติมากๆรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา สติ รู้ สัมปชัญญะ ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลารู้ตัวตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา สักวันหนึ่ง ถ้าพวกท่านทั้งหลายทำต่อเนื่องแยบคายอยู่ตลอดเวลา ผู้รู้ มีผู้รู้อยู่ตลอดเวลามีผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลา เมื่อเห็นจิตหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราของเรา ผู้เบิกบานก็จะเกิดขึ้น เราเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือเข้าถึงพุทธะ ความสุขเกิดจากจิตหลุดพ้นตรงนี้เรียกว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่สมบูรณ์แบบ หลุดพ้นชั่วคราว ก็ดี กว่าที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ความสุขเกิดจากจิตหลุดพ้นเรียกว่าความสุข เกิด ขึ้นมามีแต่ความแช่มชื่นเบิกบาน เรียกว่าวิมุตติสุดหลุดพ้นชั่วคราวก็ตามเราเข้าถึงพุทธะเข้าถึงพระพุทธเจ้า เข้าถึงผู้พุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เราก็จะเข้าถึงพระพุทธเจ้า ในสมัยก่อน มี พระรูปหนึ่งบวชเข้ามา นั่งดูพระพุทธเจ้า ดูร่างกายภายนอกของท่าน นึกว่าเราเองได้เข้าถึงพระพุทธเจ้าได้เห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เธอ มาดูนั่งดูอะไร อันร่างกายอันเปื่อยเน่าของเรา ถึงเธอจะจับชายจีวรเราอยู่ก็ไม่เชื่อว่าเห็นเรา ผู้ใดเห็นธรรมเท่านั้น จึงจะเรียกว่าเห็นเรา ผู้ใดไม่เห็นธรรมถึงจะจับชายจีวรเราอยู่ก็ไม่เชื่อว่าเห็นเรา ฉะนั้นถ้าหากว่าใครเข้าถึง ร่าง พระพุทธเจ้าที่แท้จริงจิตหลุดพ้น ก็คือเราเห็นพระพุทธเจ้านั่นเอง พระพุทธเจ้าในที่นี้ก็คือพุทธะคือผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานเกิดจากจิตหลุดพ้นเท่านั้น ผู้เบิกบานจึงจะเกิดขึ้นมาแทนที่จะมีแต่สติล้วนๆกับความสุขล้วนเท่านั้นที่จะเกิดขึ้นมาแทนที่ ถ้าใครปฏิบัติไป ก็คิดว่าหวังว่าพวกท่านทั้งหลายจะเข้าถึงจุดนี้ให้ได้ วันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้